สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมพระผงแจกทานปีสี่หนึ่งนะครับของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ เป็นพิมพ์เตารีดนะครับอ่าหรือว่าหลายคนเขาเรียกว่าเตารีดเล็กนะฮะ โอเคครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็น อ่าหลวงพ่อรวยนะครับเห็นไหมครับ รูปเหมือนหลวงพ่อรวยเต็มองค์เลยนะครับ นั่งขัดสมาธิอยู่นะครับเห็นไหมครับ เต็มองค์เลยนะครับ ด้านล่างก็จะมีคำว่ารวยอยู่นะครับสำหรับด้านหน้านะฮะเห็นไหมครับ ทรง ก็จะเป็นทรงเตารีดนะครับเห็นไหมครับนี่ทรงเตารีดสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม อ่าโอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาเรามาลงกล้องกันเลยดีกว่าฮะชมรายละเอียดกันนะครับ อ่าเห็นไหมครับ สำหรับ แจกทานปีสี่หนึ่งนี้จากข้อมูลที่ผมได้มานะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับ หนึ่งแสน องค์นะครับพระผงรุ่นนี้นะครับเห็นไหมฮะ มีคำว่ารวยชัดเจนเลยนะครับ อ่า สำหรับพระผงองค์นี้ก็ออกปีสี่หนึ่งนะครับผ่านกาลเวลามา อ่าก็ยาวนานนะครับ เห็นไหมฮะ เนื้อเนื้อก็จะออกสีอมเหลืองหน่อยนะครับเห็นไหมครับเนื้อเก่าเลยนะฮะ นี่นะครับ ผ่านกาลเวลามายี่สิบกว่าปีนะครับ นี่นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับคมชัดนะครับสำหรับ ตัวของหลวงพ่อรวยนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับส่วนหน้าท่านก็จะ อ่าอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับก็จะโดนมาหน่อยหนึ่งนะครับแต่ก็ยังคงความคมชัดอยู่นะครับ เห็นไหมครับราคาเล่นหายังไม่แพงนะครับส่วนใหญ่อ่านักเล่นนักสะสมเซียนพระนะครับเขาก็ ไปโฟกัสกันที่เหรียญมากกว่าพระผงนะครับของท่านนะครับ สำหรับองค์นี้ทันท่านปลุกเสกนะครับผมไม่ต้องไปกังวลนะครับว่าทันทันไหมหรือไม่ทันนะครับผม นี่นะครับของดีปีลึกนะครับผม หลายคนมองข้ามนะครับเพราะจำนวนการสร้างเยอะนะครับ แถมราคาเล่นหาไม่แพงนะครับแต่ส่วนตัวผมแล้วผมชอบมากๆเลยนะครับผงวัดตะโกนะครับ นี่ครับสำหรับด้านหน้านะฮะโอเคครับเรามาชมดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังเขาก็จะมีคำว่ารุ่นแจกทานสี่หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับด้านบนเลยนะฮะตรงกลางก็จะเป็นยันนะครับด้านล่างก็จะมีคำว่าหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับผม โอเคครับนี่เรามาลงกล้องกันเลยนะไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ตัวหนังสือก็จะคมชัดแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ ตื้นๆนะครับด้านหลังเห็นไหมฮะก็จะตื้นๆไม่ลึกนะครับ แต่คมชัดนะฮะ นี่นะครับผม รุ่นแจกทาน สี่หนึ่ง นะครับ ขอบนะครับขอบก็สังเกตที่ขอบนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะ ก็จะมีขอบขอบปิ้นขึ้นมานะครับเห็นไหมครับตั้งเลยนะครับ นี่นะครับผม ตั้งแบบนี้เลยนะครับเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ อ่าเห็นไหมครับ จากข้อมูลที่ผมได้มาอีกหนึ่งข้อมูลนะครับ มีเก๊นะครับสำหรับพระของหลวงพ่อรวยรุ่นนี้นะครับผม แต่เก๊เขาก็จะเนื้อเขาจะใหม่ๆหน่อยนะฮะ เนื้อเขาไม่ได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ ผ่านกาลเวลามาเนื้อเขาจะเห็นไหมครับ นี่นะฮะ นี่คือเนื้อผ่านกาลเวลามานะครับ ผิวก็จะแห้งๆนะครับ อมเหลืองหน่อยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีนะครับ